เกิดทีหลังต้นมะละกอแขกนวลที่แคทปลูกนะคะ แต่ตอนนี้คือเขาแบบสูงมาก สวยงามมากๆเลยนะคะ ใบเขียวแข็งแรงไม่มีเหลืองเลยจ้า แถมติดดอกแล้วด้วยนะคะ ดู
ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาปู ในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแคทจากช่อง koonkat Life สายสวนอารมณ์ดีนะจ๊ะเย็นวันนี้พามาดูต้นมะละกอที่แคทปลูกไว้เมื่อสามเดือนก่อน เป็นพันธุ์แขกนวลนะคะ ที่แคทปลูกไว้กลางแจ้ง ช่วงฤดูร้อนเนาะตอนนี้ก็ฤดูฝนเข้าไปแล้วนะคะ ต้นของเขามีความสูงเท่ากับส่วนสูงของแคทแล้วนะคะ เดี๋ยวแคทไปยืนเทียบให้ดูนะ ตอนนี้ความสูงของเขาก็ประมาณนี้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า สูงกว่าแคทหน่อยก็จะเกือบหนึ่งร้อยหกสิบเซนนะคะ แต่วันนี้นะคะที่แคทจะพาทุกคนไปดูต้นมะละกอไม่ใช่ต้นนี้นะ เป็นต้นที่ขึ้นเองไม่ได้ปลูกนะคะ แต่เคล็ดลับที่ทำให้เขาโตเร็วมาก โตเร็วกว่าต้นนี้ เนื่องจากมันขึ้นทีหลังต้นนี้อีก แต่ว่าสูงกว่าต้นนี้นะคะ อยากรู้ไหมคะว่าทำไมเขาถึงโตเร็ว เดี๋ยวแคทพาทุกคนไปดูกันจ้ะ ต้นนี้เลยจ้า ความสูงประมาณสองเมตรแล้วนะคะสองเมตรกว่าด้วยซ้ำไปนะจ๊ะสูงมากเลยค่ะต้นนี้ ต้นนี้แคทไม่ได้ปลูกนะมันขึ้นเองนะคะ ขึ้นอยู่ด้านข้าง นี่ คอกปุ๋ยหมักแก๊สดีของแคทนั่นเอง นี่ก็เป็นความลับนะคะ ที่ทำให้ต้นมะละกอต้นนี้ เกิดทีหลังต้นมะละกอแขกนวลที่แคทปลูกนะคะ แต่ตอนนี้คือเขาแบบสูงมาก สวยงามมากๆเลยนะคะ ใบเขียวแข็งแรงไม่มีเหลืองเลยจ้า แถมติดดอกแล้วด้วยนะคะ ดู ต้นสูงมากๆนะคะ ท่วมหัวแคทแล้วนะ ต้นสูงท่วมหัว ใบแบบสวยมากนะคะ ใบไม่เหลืองเลย ไม่รู้มะละกอพันธุ์อะไร เพราะว่าแคทเอาเมล็ดมาโรยๆหวานๆทิ้งไว้บริเวณนี้นะจ๊ะเขาก็ขึ้นมาเอง นี่ขึ้นมาหลายต้นเหมือนกันนะ ที่ขึ้นเองนะคะ ไม่ได้ปลูก อันเนี้ย ต้นนี้ก็เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานี้นะคะ เขาเป็นต้นเล็กๆอยู่เลยตอนนี้คือสูงโตเร็วมากๆ อันนี้ก็ขึ้นเองค่ะ ไม่รู้พันธุ์อะไรเหมือนกัน ขึ้นในคอกปุ๋ยเลยนะ นี่ก็ขึ้นเองนะจ๊ะ ด้านข้างคอกปุ๋ยเช่นเดียวกัน อืม คือต้นนี้สูงมากๆเลยนะคะ แคทจะเทียบความสูงให้ดู นี่นะคะ ต้นนี้ สูงท่วมหัวแคทเลยนะคะ สูงกว่าต้นที่แคทปลูกเองซะอีกนะ อันนี้คือขึ้นเองธรรมชาตินะคะ ก็เวลาเรากินเราก็เอาเมล็ดมาหวานๆนะคะ แต่มันแบบโอ้สูงมากแถมใบก็สวยสวย เพราะว่าเขาขึ้นอยู่เนี่ยค่ะ คอกปุ๋ยแกสบี้ที่แคทเอามาหมักทิ้งไว้นั่นเองนะคะ แล้วรากของเขาก็ดูดซึมตรงคอกปุ๋ยหมักที่แคทหมักนี้นะจ๊ะ กองปุ๋ยหมักกองนี้นะคะ เป็นปุ๋ยหมักจากมูลแกสบี้นะคะ พืชผักผลไม้ที่แกสบี้แคทกินนะคะ เศษพืชผักผลไม้ทุกอย่างก็จะมากองรวมกันตรงนี้นะจ๊ะหญ้าอัลฟาฟานะคะหญ้าทิโมธีนะคะ อาหารเม็ดหนูทุกชนิดกองอยู่ตรงนี้เลยค่ะ รากของต้นมะละกอก็จะดูดซึมเข้าไปบำรุงตนเองนะคะ โดยที่แคทไม่ได้บำรุงอะไรมากมายเลยนะจ๊ะ เขาก็เจริญเติบโตได้ไวมาก แถมยังติดดอกในฤดูกาลนี้ด้วยค่ะ ยังมีอีกหลายต้นนะคะที่อาศัยปุ๋ยกองนี้ในการเจริญเติบโตนะจ๊ะ คือก็เป็นการทดลองของแคทเองนะคะ ว่าเอาต้นไม้มาไว้ข้างๆกองปุ๋ยหมัก รากเขาก็จะดูดซึมแล้วเจริญเติบโตได้โดยที่เราไม่ต้องบำรุงอะไรมากนะคะ นี่แหละค่ะ ความลับที่แคทอยากจะนำมาแบ่งปันทุกคนนะจ๊ะ สำหรับกองปุ๋ยหมักนะคะ ถ้าใครหมักกองปุ๋ยไว้ในลักษณะแบบนี้ ไม่อยากให้มีกลิ่นเหม็นนะคะ ก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ลดลาดกองปุ๋ยทุกอาทิตย์นะจ๊ะ ช่วยได้เยอะเลยค่ะ ของแคทกองนี้จะมีไส้เดือนตัวเล็กๆนะคะ เป็นลูกของไส้เดือน เอ เอฟ แล้วก็ไส้เดือนที่อยู่ในธรรมชาติมาช่วยย่อยกองปุ๋ยหมักกองนี้ให้แคทด้วยนะคะ พืชเขาก็จะนำไปใช้งานได้เร็วมากเลยค่ะ เพราะเขามีไส้เดือนช่วยย่อยอีกทีนึงนะคะ นี่แหละค่ะเคล็ดลับการเจริญเติบโตของต้นมะละกอที่แคทอยากจะนำมาแบ่งปันวันนี้นะจ๊ะ นั่นก็คือการปลูกข้างกองปุ๋ยหมักนั่นเองค่ะ ลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ การปลูกพืชผักสวนครัวข้างๆกองปุ๋ยหมักเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีโดยไม่ต้องบำรุงอะไรมากจ้ะ อย่างเช่นต้นมะละกอของแคทต้นนี้เป็นต้นนะจ๊ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านที่ชื่นชอบการทำปุ๋ยหมักปลูกพืชผักสวนครัวนะจ๊ะ ลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ การปลูกพืชผักสวนครัวข้างๆกองปุ๋ยหมักนะคะ มีประโยชน์ดีมากๆเลยจ้ะ ไม่ต้องบำรุงอะไรมากนะคะ รากเขาจะสามารถดูดซึมด้วยตัวของเขาเองค่ะ ถ้าใครชอบถูกใจได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับแคทด้วยนะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดชมคลิปดีๆของแคทในครั้งต่อๆไปก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งไว้จ้ะ มันจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่แคทอัปโหลดคลิปใหม่ๆเลยค่ะ เวลานี้ขอตัวไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้า บ๊ายบาย